สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะกับ vagunniachannel นะครับผมก็วันนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอันนี้คือผมมาทำอะไรฮะอันนี้คือมันเป็นส่วน เว็บไซต์ Google นะผมได้มีอีเวนต์พิเศษคือเป็นวันของบีโธเฟนนะครับผมนะซึ่งพอในส่วนของวันสำคัญเนี่ย Google ก็จะมีแบบการเล่นหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับของวันนั้นๆมาให้ซึ่งในที่ผม cast นี่คือเป็นวันของบีโธเฟนนั่นเองอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะผมนะซึ่งมันจะมีเกมให้เล่นด้วยก็มาดูกันว่าเกมมันจะสนุกแค่ไหนนะผมก็ลองเล่นนี้หน่อยเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็กะว่าจะลองมา cast ดูเพราะมันน่าสนใจดีนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่ากับเกมของบีโธเฟนในครบรอบวันเกิด 215 ปีของบีโธเฟนนะครับผม แต่นี่มันอ่านว่าเบโธเฟนอะคือผมติดว่าบีโธเฟนมากกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมพูดผิดหรืออะไรอย่างนี้เปล่าแต่ผมติดเรียกว่าบีโธเฟนอยู่แล้วอะใช่ปะล่ะ
ฮะ2 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย คอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วด้วยสิไม่มีเวลาแล้วต้องรีบเอาโน้ตไปให้ เฮ้ยจะติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยน่ากินจังขอหน่อยแงบ
ไอ้มา
โอเคครับตัวเกมก็มันจะเป็นเหมือนกับว่าให้มันจะเป็นโน้ตตัวเพลงมาซึ่งพอเราไปไกลขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งยากขึ้นนะครับผมแต่อันนี้คือด่านแรกมันจะมี4อันนั้นอยู่ซึ่งเพลงอันนี้ก็จะเป็น Five Symphony นะผมมันจะมีให้เราลองฟังก่อนได้ว่าตัวบทเพลงมันจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ย ตื้อตื้อตื้อดึงตื้อตื้อดึงก็ถ้าเราอยากรู้ก็ลองกดนี่ เห็นไหมมันจะมีเสียง ตื้อตื้อตื้อ โอเคพอเราก็ต้องเมื่อกี้มันตื้อตื้อตื้อตึงตื้อตื้อตื้อดึงผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกับบทเพลงของบีโธเฟนกันดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็น่าอย่างนี้มั้ง ถ้าถูกมันจะเป็นตัวติ๊กถูกนะครับ โอเคสลับกันฮะเอาใหม่นี่ แน่
น้อยไอ้ม้าบ้ามากัดโน้ตข้าเฉยเลย จะเอ้ยเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดจะเอา แพะ แล้วโน้ตข้าล่ะอยู่ไหน ไม่นะตู่ไปติดต้นไม้หมดเลยโธ่
โอเคด่านต่อไปนะผมมันอ่านว่าใน Full L เหรอไหนลองฟังกันก่อนนะฮะ อ๋อเพลงนี้ ตื้อดื้อดื้อดึงตื้อดื้อดื้อดึง นะตื้อตื้อตื้อดื้อตื้ออันนี้ ไม่ใช่ ตื้อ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 ตึง ถูกปะเนี่ย ไม่รู้อะ โอ้โหผิดบานโอเคนี่ถูก ไหนนะอันนี้นะ อ๋ออันนี้ นี่แหละตื้อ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 ดึง
ทำไมข้าตัวอย่างนี้โถยอีกแค่ใบเดียวอีกแค่ใบเดียว เอ้ยฮะอ่ะคุณนกสวัสดีโอ้ยโอ้ยจิกทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บนะ เฮ้ยโน้ตข้าโน้ตข้า ไม่ ไอ้รถม้าบ้ามาเหยียบโอ้โหสลายเป็นผุยผง
Moonlight Sonata ทุกคนต้องรู้จักถ้าใครที่เล่น Resident Evil นะครับผมเพราะว่าเปียโนที่จิลหรือว่า จิลหรือว่าที่รีเบคก้าเล่นเนี่ยเขาจะใช้เพลงของ Moonlight Sonata นะผมลองฟังดูนะ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ช่วงท้ายแน่นอน ผมลองใส่แง่ผมว่าต้องถูก ผิด ผิด มันอันไหนวะ เรื่องเซนส์ดนตรีนี่ผมโคตรห่วยบรรลมเลยครับขอบอกโอเคโอ้โหมั่วถูกด้วยเฮ้ย
เฮ้ยชีวิตข้าช่างแสนลำเค็ญยิ่งนัก กว่าจะไปถึงที่หมายได้จะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมพัดลมพัดเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยโน้ตชาทำไมฉันซวยอย่างนี้ โน้ตกูเป็นอาหารปลาไปซะแล้ว
เอาละด่านสุดท้ายด่านที่4 Ode to Joy ทุกคนต้องรู้จักอันนี้ต้องรู้จัก ตื้อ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  อ้าวจบแล้วเหรอ เนี่ย ไม่ใช่แฮะเนี่ย น่าจะใช่นะอันนี้ นะ ไม่ใช่แฮะ ต้องอันนี้มั้ง น่าอย่างนี้ละ อ้าว อ้าว อ๋อ อันนี้มั้ง แล้วก็อันนี้
ถึงหรือยังเนี่ย แสงสว่างโอ้ในสุดเราก็มาถึงแล้วโอ้ ในที่สุดฉันมาทันงานคอนเสิร์ต ในสุด
โอเคก็จบกันไปแล้วนะผมกับ Minigame เล็กๆนะของบนเว็บไซต์ google.com นะผมนั่นคือวันครบรอบ 245 ปีของบีโธเฟนนั่นเองนะผมนะก็ทุกคนนะครับสามารถไปหาเล่นได้ในเว็บไซต์ google.com ซึ่งจะเป็นเฉพาะในส่วนของวันพิเศษเท่านั้นนะผมคือ จะเป็นวันเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคือวันที่ 17 ธันวานะผมเพราะว่า Google เวลามันจะมีอีเวนต์อะไรใหม่เนี่ยเวลาอีเวนต์วันสำคัญอะไรเนี่ยเขาก็จะเอาขึ้นในส่วนของหน้า Google ให้เป็นวันแบบวันนี้เป็นวันสำคัญของใครนะของอะไรอย่างนี้นะบางทีก็เป็นแบบประวัติเลยบางทีก็มีเกมเล่นซึ่งอันนี้คือมันมีเกมให้เล่นผมเลยเอามาแค่ให้ดูกันคือแบบเฮ้ยมันน่าสนใจอ่ะมันชอบอ่ะคือผมชอบบรรเลงชอบบทเพลงของ บีโธเฟนอยู่แล้วด้วยแบบทุกเพลงอะผมได้ยินมาหมดเลยแต่แค่ผมไม่รู้บางเพลงเท่านั้นเองนะผมนะก็ลองไปหาดูกันได้นะฮะในส่วนของวันนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้คงจะไม่มีแล้วเพราะมันไม่ใช่วันครบรอบ 245 ปีของบีโธเฟนแล้วก็ต้องรอปีหน้าเลยนะครับผมนะโอเคครับก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับแชร์มาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะฮะแล้วก็ใครที่อยากเล่นนะครับรีบเล่นซะวันนี้นะผมไม่รู้ว่าคลิปทำทันปากผมจะรีบตัดต่อแล้วรีบเอามาปล่อยในวันนั้นนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเกมหรืออะไรอย่างนี้นะผมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย